เราเป็นเด็กค่อนข้างยากจนชีวิตติดลบมาก่อนทำไมต้องเป็นควายผมว่ามันผูกพันมันเหมือนคนในครอบครัวแต่ก่อนเราเป็นคนเลี้ยงเขาแต่ทุกวันนี้เขาเลี้ยงเรา ชื่อเล่นชื่อบินนะครับชื่อจริงก็วัชธีระวงษาหลงเป็นคนบ้านดอนบมตำบลหนองจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นเจ้าของฟาร์มควายงามดอนมหา เราไม่คิดว่าควายจะมาถึงขนาดนี้ตอนเป็นเด็กเราอยู่กับสัตว์เราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาอยู่แล้วเราใช้ชีวิตอยู่กับภาคเกษตรอยู่แล้วผมว่ามันเป็นอาชีพที่มั่นคงและสามารถเลี้ยงครอบครัวได้เลี้ยงตัวเองได้ส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีได้แต่ก่อนเราใช้ควายไถนาคนพื้นเพคนอีสานใช้ควายไถนาใช้ควายทำนา เพื่อที่จะได้ข้าวมาให้เรากินนี่มันเป็นบุญคุณของควาย ทำไมต้องเป็นควายผมว่ามันผูกพันมันเหมือนคนในครอบครัวควายมันมีมนต์เสน่ห์เราอยู่กับเขาเนี่ยมันด้วยความรักเราผูกพันเหมือนคนในครอบครัวบางทีเราจะขายเขาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะขายเขาได้เลย ผมสามารถการันตีได้ว่ามันให้ทั้งความรักให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีวันนี้เพราะอาชีพที่ผมมีวันนี้คือผมเลี้ยงควายแต่ก่อนเราเป็นคนเลี้ยงเขาแต่ทุกวันนี้เขาเลี้ยงเรา สำหรับตัวผมนะมีทุกวันนี้เพราะควายเลยถ้าไม่มีควายเนี่ยคือผมไม่มีวันนี้เราเป็นเด็กค่อนข้างยากจนชีวิตติดลบมาก่อนแต่เรามาพลิกผันได้เราอยู่ได้เพราะควายผมใช้ชีวิตอยู่กับควายมาตลอด ผมมองเป็นวัฏจักรเลยว่าหนึ่งเขาใช้ควายไถนา เขาก็ไม่ได้เสียค่าน้ำมันวัชพืชที่เขามีในพื้นนาเขาก็ไม่ให้ควายกิน พอควายกินแล้วก็ตกไปเป็นขี้ขี้แล้วเราก็ไปใส่นาผมว่าทุกสิ่งมันมีแต่ได้กับได้สมัยก่อนน่ะผมเคยดูถูกว่าผมแค่เด็กเลี้ยงควายมันก็เป็นปมของเราว่าเราเด็กบ้านนอกเราแค่เด็กเลี้ยงควายหารู้ไหมว่าอาชีพที่พ่อแม่เราทำเนี่ยที่บรรพบุรุษเราทำมาเนี่ยเอาตังค์ให้คุณไปโรงเรียนเอาตังค์ให้คุณไปเป็นการศึกษาค่าเทอมเนี่ยคือเราได้มาจากตรงนี้ เราเกิดมาเราไม่เคยได้นอนกับพ่อกับแม่เรามาอยู่กับปู่กับย่าแล้วมาอยู่กับยายพ่อแม่แต่ก่อนทำงานกรุงเทพกลับมาบ้านแค่เทศกาลบางทีเราไม่เคยได้รับความอบอุ่นผมก็เลยคิดว่าโอกาสที่เราไม่มีเนี่ยทุกวันนี้ผมมีในสิ่งที่ผมรักผมมีวัวผมมีควายผมมีพ่อแม่มีครอบครัวที่อบอุ่นมีญาติพี่น้องที่หุ้มล้อม วัวหมูหมาเป็ดไก่พวกนี้ผมเลี้ยงมาหมดจะปลูกแตงแคนตาลูปส่งต่างประเทศผมก็ทำมาแล้วแต่ผมมาเลี้ยงควายเลี้ยงวัวพวกนี้เราเป็นคนกำหนดราคาเองไม่พอใจขายเราก็ไม่ขาย บางทีมันก็มีคำพูดว่าเรียนจบสูงๆทำไมต้องมาเลี้ยงควายทำไมต้องมาเตะฝุ่นเลี้ยงควายอย่างนี้ทำไมไม่เปลี่ยนวิถีชีวิตผมไม่อยากไปเป็นลูกจ้างเขาผมทำในสิ่งที่ผมชอบงานที่เราไม่ชอบเราไปทำมันก็ประสบความสำเร็จยากแต่สิ่งที่เราชอบเราคิดว่ามันตอบโจทย์เราได้เราทำแล้วมันประสบความสำเร็จมันก็มีความสุข ผมว่าควายเนี่ยมันเป็นสะพานบุญให้เรามารู้จักกัน ทุกคนในวงการควายเข้ามาเติมเต็มในชีวิตที่เราขาด เขาเติมเต็มเรา เราก็เติมเต็มเขา มันเป็นการเติมเต็ม มันเป็นการให้ใจ มิตรภาพวงการควายเนี่ยที่เข้ามาหาผมมีแต่จิตใจดีๆทั้งนั้น ผมนั่งอยู่ตรงนี้เขาเรียกบินบรบือ ไม่ได้มาดูบินบรบือนะเขามาดูควาย เขามาดูนางพญาดูฟ้าประทาน ดูระบบการจัดการของฟาร์ม ผมก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นผลพลอยได้จากสิ่งพวกนี้ เรามีพี่น้องตั้งแต่เหนือยันใต้ ผมว่าพี่น้องควายเนี่ยมันเหมือนพี่น้องในสายเลือดของเรา เข้ามาหาผมแต่ละวันเนี่ยคือคนนี้มาไม่ซื้อคือทุกอย่างเราต้อนรับ เราให้ความรู้สำหรับเขา เราให้เป็นแนวทางว่าเรากว่าจะมาถึงทุกวันนี้ อย่ามองแค่ภาพที่ผมมีวันนี้ มันก็เป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ ให้กับเราได้ และสามารถสร้างความสุขให้กับเราได้ คำว่าเลี้ยงควายเนี่ย มันได้อะไรหลาย ๆ อย่าง ผมก็ไม่สามารถที่พูดว่า ถ้าผมพูดวันนี้ คนอาจจะเข้าใจว่า ใช่สิคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็พูดได้ แต่ผมชีวิตผมติดลบเลย มีทุกวันนี้เพราะควาย มีใจมีทุนมีแรงสามอย่างนี้คือเราจะไปได้ ไม่ได้ว่าพ่อแม่มีเงินทอง มากองให้แล้วผมต้องไปทำธุรกิจไม่ใช่ ชีวิตผมไต่เต้า ชีวิตติดลบ แล้วเดินทางมาอย่างนี้เลย ฟาร์มควายงามดอนมหาพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาทางใกล้ทางไกลก็แวะชมได้นะครับ ติดตามทาง Facebook ควายงามฟาร์มดอนมหา